ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 895 ตอน เมืองบังบดดินแดนลี้ลับที่แฝงไปด้วยอาถรรพ์ ความอาถรรพ์ลี้ลับนั้นเป็นเรื่องยากที่จะบอกให้ใครเชื่อได้ง่ายๆ เพราะบางเรื่องยากต่อการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ทำให้บางคนมองว่าเป็นเรื่องงมงายเรื่องหลอกลวง เหมือนดังเรื่องราวของอาจารย์ไทย
อันนี้ก็คือที่เล็กๆอันใหญ่มีแล้วแต่ FC ชอบ
ซึ่งก่อนที่อาจารย์ไทยจะตัดสินใจ ออกธุดงค์อยู่ในป่านั้น
คือทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นเหล็กไหลนะ
อาจารย์ไทยก็ได้ใช้ชีวิตทางโลกเฉกเช่นคนทั่วไป
ที่เก็บมาจาก
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าบุญเก่าและได้พบเจอกับอาจารย์ที่ดีที่เก่งจึงยิ่งหนุนให้อาจารย์ไทยปฏิบัติได้เร็วยิ่งขึ้น
บนหุบเขาบ้างจาก เพื่อจะไปทำมวลสาร
แต่เส้นทางกว่าจะมาถึงวันนี้อาจารย์ไทยบอกว่าท่านแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน และในคลิปนี้อาจารย์ไทยได้เดินทางมาที่ห้องตัดต่อและบันทึกภาพของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จึงได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์ไทยอีกครั้งหนึ่ง ถึงเรื่องราวของแร่กายสิทธิ์จากธรรมชาติตามชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าฟูโกไลท์หรือที่เราเรียกกันว่าผนึกสายฟ้า
อันนี้ก็คือที่เล็กๆอันใหญ่มีแล้วแต่ FC ชอบ คือทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นเหล็กไหลนะ ที่เก็บมาจากบนหุบเขาบ้างจาก เพื่อจะไปทำมวลสาร อันนี้เป็นผนึกสายฟ้าชิ้นเล็กนะครับผมจะมีลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นมันตันชิ้นเล็ก ตันอันนี้คนละที่ อันนี้ใช่ทั้งหมดเลย คือเอาเข้าห้อง เขาเรียกว่าเอาเข้าห้องแลบไปดูว่าเป็นแร่อะไรในทางวิทยาศาสตร์ ก็ มี3ชนิดก็คือเงินทองนาค แล้วทำไมที่ผมอยู่นาตรงนั้นนะ ทำไมถึงมีพญานาคดำเป็นร้อยๆพันตัว แล้วผมไปเอาแร่ขึ้นนี่เป็นสิบสิบตันเอารถไถดึงขึ้นถึง2 คันอยู่ที่ห้างนาเนี่ย แล้ว จนคนเฒ่าคนแก่เขาถึงเอ่ยปากว่านี่แหละคือแร่เหล็กไหลเกล็ดพญานาคจริงๆเขาไม่ยอมบอกใครเลยนะ
อาจารย์ไทยได้เล่าถึงการที่ได้มาและอานุภาพในการบำบัด รวมถึงการมุ่งมั่นในการปฏิบัติแบบชนิดตายเป็นตายรวมถึงการได้นิมิตจากหลวงปู่สวงที่มาสอนเป็นในๆและได้มาเจอกับเหตุการณ์ต่างๆในระหว่างการปฏิบัติณเมืองบังบดที่ไม่ค่อยจะมีใครเข้ามาที่อาจารย์ไทยเรียกว่าสถานปฏิบัติธรรมหุบเขาแก้ว เริ่มต้นจากที่ปฏิบัติโดยที่ไม่รู้อะไรเลย และถ้าหากว่าไม่มีสติที่จะสามารถควบคุมตัวเองได้ป่านนี้อาจารย์ไทยอาจจะไปเดินอยู่ข้างถนนแล้ว เรามารับฟังเรื่องราวต่างๆจากอาจารย์ไทยกันเลยครับ
นี่ของปูเลยเนี่ยเอาไปได้เลยแต่สีไม่สวยถ้าเอาไปล้างน้ำใส่น้ำผึ้งนะสีจะเปลี่ยนไปอุ้ยเหมือนเพชรอยู่ในตมพูดง่ายๆสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ได้มาพบกับอาจารย์ไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
วันนี้อาจารย์จะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆ
ครับ
ที่เกิดขึ้นกับ สิ่งที่อาจารย์มีอยู่กับตัวได้มาด้วยปาฏิหาริย์เช่นกัน
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับก็คือ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็เป็นสะพานหรือชนวนทางพุทธศาสนาอีก ก็คือช่อง ท่องตำนานไปกับอริชัยนะครับผมโอ้โหใครได้ดูแล้วก็จะรู้เลยว่า ความเป็นมาของครูบาอาจารย์หลวงปู่สวงนี่เป็นยังไงครับผม ก็คือ เราจะพูดถึงผนึกสายฟ้า ผนึกสายฟ้านี่ก็คือเป็นที่นิยมกันทั่วโลก เอาคร่าวๆว่าคำตอบนี้จะอยู่ใน YouTube มีว่า มีอิทธิคุณยังไง ในทาง อาจินไตย และ ทางวิทยาศาสตร์ พูดง่ายๆเนาะ
คือทุกคนสามารถไปพิสูจน์ได้
ได้ครับผม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ เริ่มแรกก็คือได้มาจาก จะสื่อจากผ่านตัวผม เพื่อน คนต่างๆน้อง ในกลุ่มเดียวกับผมเนี่ยกลุ่มที่ว่าเข้าไปช่วยกันบูรณะที่ตอนวัดล้าง
ค่ะ
เขาก็ไปเจอมาผมก็ไม่รู้ว่าพี่นี่คืออะไรเขาเอามาก่อนเอามาก่อนเจอในสถานที่ต่างๆอย่างเช่น แถวคลอง11แถวชลบุรีอย่างเงี้ยเป็นที่ว่าเราน้องเขาจะเป็นขับรถดัมบ้างขับแมคโครบ้างเขาจะเจอเกี่ยวกับหน้าดินอะไรต่างๆจริงๆแล้วไม่ได้รู้ พอได้ปุ๊บเราก็ไปค้นหา ไอ้สิ่งนี้มันคืออะไรมันทำไมแปลกเขาก็เรียกว่าผนึกสายฟ้า
ค่ะ
ก็ได้มาก็ เกิดอิทธิปาฏิหาริย์หลายอย่าง ก็คือเอาไปช่วยคน
เอาครั้งแรกเลยที่
ครั้งแรกในด้านวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ
เอาวิทยาศาสตร์ก่อนว่าเอาตัวผมก่อน แล้วปวดเอวพูดง่ายๆก็คือเป็นความเสื่อมของกระดูกร่างกายอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผนึกสายฟ้านี่เขาจะมีกระแสไฟฟ้าอยู่แล้วอ่อนๆเขามีปฏิกิริยากับร่างกายของมนุษย์
ค่ะ
ไปปรับความสมดุล
ค่ะ
เอาเคสนี้มันปกติเอาโอเคไปเพราะ ต่อมาก็ เอาไปช่วย มีเคสที่เด็ดขาดเลยคือเคสนึงคือว่าไปช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเสนอยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี วัดมณีโชติหรือมณีโชตินี่แหละ ก็คือ อันนี้ที่สนทนากับท่านเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
เราจะพูดกลางๆเนาะ
ค่ะ
ท่านโดนพลังงานไม่ดี เข้าไปในร่างกาย ท่านก็ไปรักษาในวิทยาศาสตร์อยู่โรงพยาบาล2 เดือน ผมนี่ยาวเป็นฤาษีเลยพูดง่ายๆตอนนั้น ท่านก็อีก ไม่กี่ปีก็จบด็อกเตอร์นะ คือท่านเป็นคนสุรินทร์ท่านจะช่วยอนุเคราะห์ญาติโยมเรื่องการ ที่ญาติโยมไปโดนคุณไสยโดนของดวงไม่ดีอะไรต่างๆท่านจะเก่งมาก แต่วันหนึ่งท่านคงไม่รู้ตัวอะไรอย่างเนี้ย ก็โดนพลังงานที่จากคนคิดร้าย
แล้วท่านรู้ไหมคะว่าท่านโดนรู้แต่ไม่สามารถเอาออกจากตัวได้
รู้ ก็จะประมาณนั้นครับผม
อืมคือช่วยคนอื่นได้แต่เวลาตัวเองเอาออกไม่ได้
พอ ใช่คือบางอย่างเนี่ย มันก็เหมือนกับ แค่ เหมือนกับที่เราไปรักษาหมอไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่พอมาเจอ ตัวยาแค่บ้านๆเราเอ้าทำไมหายเอ๊ะทำไมนั่งสมาธิอยู่ดีทำไมถึงหายอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
บางทีมันบังกันนิดเดียว เราจะไม่ใช้คำว่าสุดโต่ง ง่ายๆมันอย่างที่เรากินข้าวยังกินน้ำตามอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
ก็ มีพระผู้ใหญ่จากจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเสน ท่านก็ไปหาผมที่วัดสำนักสงฆ์หุบเขาแก้วดงพญาไฟ
สระบุรี
ครับผมก่อนหน้านี้ก็เคยได้เข้าไป
ค่ะ
ช่วยท่าน เหมือนกัน เดี๋ยวเอาหลวงพ่อเสนก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคปุ๊บ ท่านก็เกิด ที่ท่านสนทนากับผมว่าเกิดนิมิตต่างๆว่าก่อนที่ผมจะไปเนี่ย มีปู่ฤาษีมาหาฝันติดต่อกัน3 คืน หลวงพ่อหมักที่ผมให้ผนึกสายฟ้าท่านไปก่อน ในครั้งแรกแล้วก็ท่านมาแวะหาหลวงปู่เสนแล้วท่านก็ให้หลวงปู่เสนไว้ว่าเอานี้ไว้ให้ดีนะ แต่ทีนี้เอามาอยู่หลวงปู่เสนตอนนั้นมันคงจะปะทะกันมันแตก ปุ๊บ แต่มาวันหลังปุ๊บท่านมาดูใหม่มันติดต่อกันยังไงมันติดกันได้ยังไงที่ผมไปนะ แล้วท่านบอกว่า คือออกจากท้องท่านขนาดนี้เลยดำปีเลย
เป็นอะไรอะคะ
เป็นก้อนๆก็พลังงานไม่ดีเนาะเราจะใช้คำนี้เราใช้พลังงานไม่ดีแต่ทีนี้ปุ๊บ
อืม ค่ะ
ผมก็ไปปุ๊บท่านก็อย่างที่ผมเคยส่งคลิปให้ดูนั่นแหละท่านก็บอก มันบางอย่างมันก็ต้องเชื่อนะ ท่านก็นิมิตท่านก็ มันลึกมากในเรื่องธรรมะอีกนะ ท่านเลยบอกว่า หลวงพ่อเนี่ยนิมิตมา 30-40 ปีแล้ว ผมก็ได้ถวายสร้อยเนี่ย1 เส้นกับท่าน
นี่คือสร้อยจาก
สร้อยทำจากเหล็กไหลตาน้ำ
ที่ไหลมา
เราจะไปเอาแม่เหล็กดูดขึ้นมา
ในน้ำเหรอคะ
มันจะว่าในน้ำก็ไม่ใช่หรือเป็นแม่น้ำเก่าต้องมีผู้รู้พูดง่ายๆสามารถนำเหล็กไหลชนิดนี้มาอันนี้ผมก็ไปให้หลวงพ่อเป็น100 กิโลนะ วัดป่าเลไลเพื่อจะบดแล้วก็ผสมเป็นมวลสาร
ค่ะ
ผมเองก็ใช้ผสมมวลสารที่ทำพระแจก พูดง่ายๆปุ๊บ ท่านเองก็ ออกปากเลยว่าเพิ่งออก จากอยู่โรงพยาบาล2 เดือนไม่ออกท้องจะอืด ท่านก็บอกว่าพลังงานนี้มาจากไหนจากใคร แต่บุคคลเหล่านั้นก็ได้ ขอขมาท่านหมดแล้ว
รู้
ก็รู้ท่านบอกรู้เราจะไม่ได้เอ่ยชื่อ
ค่ะ
ถ้าท่านรู้แต่ ถ้าเราไปที่สำนักสงฆ์ภูเขาแก้วเราก็สามารถไปแวะหาท่านหรือท่านแข็งแรงแล้วก็นิมนต์ท่านไปนู้นได้เลย
อืม
ตอนที่ผม บำเพ็ญอยู่นั่นท่านก็ยังบอกว่าอย่าทิ้งหลวงพ่อนะเดี๋ยวหลวงพ่อจะเข้ามาบำเพ็ญด้วย ปุ๊บ พอในเคสนี้ปุ๊บ ท่านลุกขึ้นเลยผมไป ลุกขึ้นเดินเลยนะ บอกเอ้ยมันทำไมเป็นอย่างเงี้ย ผมก็ นั่นแหละผมพยายามแบบ มันเป็นอาจินไตยอ่ะผมก็พยายามพูดแบบให้เข้าใจนะมันเหมือนจะคุยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็บอกต้องถามตัวท่านเองเอาง่ายๆเนาะเดี๋ยวให้ทางรายการไปสอบถามได้เลย
ค่ะ
พูดง่ายๆหลายองค์และหลายบุคคล แล้วก็มีเบอร์โทรให้ไปโทรติดต่อสอบถาม ผมก็ได้โทรไปทางพระผู้ใหญ่แล้วว่าถ้ามีรายการมาสอบถามตามที่ผมไป ช่วยอาจารย์หลวงพ่อพระทองเนี่ย พูดง่ายๆคือให้คำตอบทางรายการและก็ช่วยเผยแผ่ในพุทธศาสนา
ค่ะ
ท่านก็ พร้อมที่จะรับ สนทนาพูดง่ายๆแต่ต้องหลังออกพรรษา
ค่ะ
ปุ๊บเคสนี้นะ ไม่ใช่แค่คนเดียวนะเคสที่หนักกว่าหลวงพ่อนี่อีก คือหมอไม่เอา ก็เป็นญาติทางแม่บ้าน
ค่ะ
เอาไปไว้ที่บ้านเลยรักษาที่บ้านเลยเอาไปนอนเตียงอยู่บ้านเลย
อาการเป็นยังไงคะ
ก็คือ แย่ท่อคือปอดอะไรตาม
อ๋อ
วิทยาศาสตร์ที่หมอรักษาว่าปอดเป็นติดเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อันนี้ก็คือน่าจะเกี่ยวหลายๆอย่างรวมทั้งผนึกสายฟ้า
จากการที่อาจารย์ไทยไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์หุบเขาแก้วแล้วได้เจอกับอภินิหารต่างๆ จนกระทั่งได้พบกับผนึกสายฟ้าที่เคยช่วยชีวิตพระที่ขนาดเก่งกล้าในคาถาอาคมมาแล้ว ในครั้งนี้อาจารย์ไทยจะใช้ผนึกสายฟ้าช่วยได้อย่างไรพบกันในคลิปหน้าครับ
ไปขุดตรงเขาลูกนั้นนะที่เอามาทำถนนเนี่ยถนนนี่จะมีแต่แร่ ถนนที่เราวิ่งมีแต่แร่ทั้งนั้นเลยถนนสายเนี่ย
นี่ถ้าขุดลงไปก็เจออีกใช่ไหม
เจอแล้วฝนตกมาเนี่ยโอ้โห ขึ้นแบบ ที่ผมไปให้หลวงพ่อหลวงพ่อดูปุ๊บหลวงพ่อจับปั๊บเลยหลวงพ่อวัดป่าอะไรขึ้นดำเป็นเกล็ดเลยก้อนนั้นสวยมาก